นี่คือฟีวีการซูเปอร์นาโนสมิกมืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับบานหน้า60นะครับ SCR 200%รอบคัน SCR 0.80 5ปกป้อง UV400 วั a UVB ได้100ปนะครับปกป้องแสงดูไลคัาแสงสีนอนแสงสวไลท์นะครับได้ดีเยี่ยมเลยส่วนบานหน้านะครับปกป้องค่าความร้อนจากแสง อินเฟลต์นะครับได้96%ส่วนรอบคันเป็นฟีมีการ80%ปุ๊บป้องค่าอินเฟลต์ได้99.8%แสงสองพัน16%บานหน้ารอบคัน9%เพื่อนๆท่านไหนที่ต๊อกสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ในข้อความนะครับส่งข้อความสู่โต้เข้ามาได้นะครับยินดีให้ความรู้ครับไม่ต้องติดนะครับฟีบีการซูเปอร์นานู